同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราซื้อพาเด็กๆทุกคนมาอยู่ในสวนของเราซื้อนั่นเอง อยากรู้ไหมคะว่ามันคือสวนอะไร มันก็คือสวนผลไม้นั่นเอง ผลไม้นะคะ เราจะพูดในภาษาจีนว่าฉีกัวฉีกัว เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่า พินอินของเราซื้อเนี่ยคำว่าฉีกัวเนี่ยมันเป็นเสียงสามกับเสียงสามแล้วทำไมเราซื้อออกเสียงข้างหน้าเป็นเสียงสองล่ะคะ เด็กๆสงสัยไหมเอ่ย ก็เพราะว่า ในตามภาษาจีนนะคะ ถ้าเสียงสามเจอกับเสียงสามเราต้องเปลี่ยนเสียงข้างหน้าเป็นเสียงสองเพราะฉะนั้นคำว่าผลไม้ในภาษาจีนจึงออกเสียงว่าฉีกัวฉีกัว นะคะ วันนี้เราซื้อก็จะอยากให้เด็กๆเนี่ยช่วยเราซื้อเก็บผลไม้กันเองอ่าเห็นตะกร้าไหมเอ่ยเราไปเริ่มเก็บผลไม้กันเลยดีกว่าค่ะ ผลไม้ชนิดแรกที่เราซื้อจะเก็บนะคะอ่าเด็กเราซื้อให้เด็กๆถ่ายก่อนว่ามันคืออะไร ข้างนอกนะคะ เปลือกของมันเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็เนื้อข้างในของมันเป็นสีแดง มีเม็ดด้วยนะ เม็ดของมันสีดำ เด็กๆพอเดาได้ไหมเอ่ยว่ามันคือผลไม้อะไร ถูกต้องแล้วค่ะ มันก็คือแตงแตงโมนั่นเอง แตงโมในภาษาจีนเราจะพูดว่า ซีกวา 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 แตงโมนะคะอ่ามาชนิดแรกเด็กๆ ลองพูดให้เราซื้อฟังสิคะ เก่งมากค่ะ ซีกวา แตงโม อ่า เราเก็บมันไปเลย ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ ผลของมันเนี่ยเวลากัดมันก็จะกรอบมากเลยนะคะ แล้วก็เอาไปทำเป็นขนมต่างๆได้ด้วย ผิวของมันเป็นสีแดง ข้างในก็เป็นสีขาวเหมือนกัน เด็กๆพอเดาได้ไหมเอ่ย มันก็คือแอปเปิลนั่นเองค่ะ แอปเปิลในภาษาจีนเราจะพูดว่า 苹果苹果苹果 เด็กๆลองพูดสิคะ เก่งมากค่ะ 很好 อ่าเราเก็บมันลงตะกร้าไปเลย ผลไม้ชนิดที่สองนะคะ ผลของมันจะเล็กค่ะ แล้วก็เป็นสีแดง มีเม็ดเม็ดตรงตามรอบๆตัวมันเลยนะคะ มีรสเปรี้ยวหวาน เด็กๆก็ชอบด้วยนะ มันคืออะไรเอ่ย มันคือสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราจะพูดว่า เฉาเหมย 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 ไหนเด็กๆลองพูดตามสิคะ เฉาเหมย เก่งมากค่ะ เฉาเหมย สตรอเบอรี่นะคะ อ่า เรามาเก็บลงตะกร้ากันเลยค่ะ ผลไม้อันต่อไปนะคะ ก็คือเปลือกของมันเนี่ยจะเป็นออกสีม่วงๆเนาะ แล้วก็เนื้อข้างในเป็นสีขาว ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ในประเทศไทย เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร มันก็คือมังคุดนั่นเองค่ะ มังคุดในภาษาจีนเราจะออกว่าชั่นจู ชั่นจู ชั่นจู เด็กๆลองพูดตามสิคะ ชั่นจู เก่งมากค่ะ เหินห่าว อ่า เราเก็บมังคุดเข้าตะกร้าเลยนะคะ อ่า ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ คืออะไรเอ่ย อยากให้เด็กๆเราสามารถเวลามันสุกเนี่ยสามารถกินกับข้าวเหนียวได้ด้วยนะคะ เวลาดิบก็กินได้นะคะ ก็คือตอนดิบเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยว แต่เมื่อสุกแล้วมันจะมีรสหวาน เด็กๆพอเดาได้ไหมเอ่ย มันก็คือมะม่วงนั่นเองค่ะ มะม่วงในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าหมางกัว หมางกัว หมางกัว มะม่วง เด็กๆลองพูดสิคะ เหินห่าวค่ะ เก่งมากเลย อ่า เราเก็บหมางกัวกันเข้าตะกร้าเลยเนาะ อ่า เก็บไป ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ ผลไม้ชนิดนี้เนี่ย เขาบอกว่ามีตารอบตัวเลยนะคะ ผลไม้อะไรเอ่ยที่มีตารอบตัว ก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะ สับปะรดเราจะออกเสียงในภาษาจีนว่า ปัวหลัว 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 สับปะรด เด็กๆลองพูดสิคะ เหินห่าวค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ปัวหลัว สับปะรด อ่า เราเอาเข้าตะกร้าไปเลย ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ รูปร่างของมันจะเป็นทรงยาวค่ะ เม็ดข้างในมันจะเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นกลมๆ แล้วผลไม้ชนิดเนี้ย เอามาทำส้มตำได้ด้วยนะคะ อ่า เด็กๆเดาได้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามันก็คือ มะละกอนั่นเองค่ะ มะละกอนะคะ ในภาษาจีนเราจะพูดว่า มู่กัว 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 อ่า เด็กๆลองพูดตามสิคะ มู่กัว มะละกอ เหินห่าวค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆ อ่า เอาเก็บใส่ตะกร้าไว้ก่อน ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ เปลือกของมันเนี่ยเป็นสีเขียวค่ะ แล้วเนื้อข้างในของมันนะคะ ก็เป็นสีขาว แถมมีน้ำด้วยนะ เมื่อเวลาเราเอาไปเผาอ่ะ เปลือกของมันก็กลายเป็นสีน้ำตาล แบบเวลากินน้ำเข้าไปจะมีกลิ่นหอม และรสชาติหวาน เด็กๆเดาได้ไหมคะว่ามันคือผลไม้อะไร มันก็คือมะพร้าวนั่นเองค่ะ มะพร้าวในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เยจืเยจืเยจืมะพร้าว เด็กๆลองพูดสิคะ เฟยฉางห่าวเก่งมากค่ะอ่าเราเก็บเยจือเข้าตะกร้าเลย ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ รสชาติของมันจะมีรสเปรี้ยวอมหวานค่ะ สามารถแกะกินทีละชิ้นได้ด้วยนะ แต่เวลากินเราต้องปอกเปลือกก่อน เป็นลูกกลมๆ เด็กๆเดาได้ไหมเอ่ยว่ามันคือผลไม้อะไร มันก็คือส้มนั่นเองค่ะ ส้มในภาษาจีนเราจะพูดว่าจี้จือจี้จือจี้จือเด็กๆลองพูดตามสิคะ เก่งมากค่ะจี้จือส้ม อ่า เอาเข้าตะกร้าเลย ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ ก็คือผิวของมันเนี่ยจะเป็นสีเหลือง ช้างแล้วก็ลิงเนี่ยชอบกินมันมากเลยนะคะ เด็กๆว่าช้างกับลิงเนี่ยชอบกินผลไม้อะไรเอ่ย กล้วย ใช่ค่ะ มันก็คือกล้วยนั่นเอง กล้วยในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเซียงเจียว เซียงเจียว เซียงเจียว กล้วย เด็กๆลองพูดสิคะเฟยฉางห่าวเก่งมากค่ะ มันก็คือกล้วยนั่นเอง เซียงเจียว อ่ะ เราเอาเซียงเจียวเข้าไป เก็บเข้าไปเลยตะกร้า อ่า ต่อมา อ่า เราเก็บผลไม้ที่สวนของเราซื้อครบแล้วนะคะ เราซื้อก็อยากรู้ว่าที่เก็บมาเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ชนิดแรกที่เราเก็บมาก็คืออะไรคะ แตงโม แตงโมในภาษาจีนเราจะพูดว่าซีกัว ซีกัว ซีกัวนะคะ แตงโม ผลไม้ชนิดที่สองก็คือ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเราจะพูดว่า ผิงกัว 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 อ่า ผลไม้ชนิดที่สามจำได้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร ก็คือ สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราจะพูดว่าเฉาเหมย เฉาเหมย เฉาเหมย อ่า ผลไม้ชนิดที่สี่ที่เราเก็บมา คือมังคุดนั่นเองนะคะ มังคุดก็คือชั่นจู ชั่นจู ชั่นจู อ่า ผลไม้ที่ที่ห้าก็คือมะม่วง มะม่วงในภาษาจีนเราจะพูดว่าหมางกัว หมางกัว อ่า ผลไม้ต่อไปที่เราเก็บก็คืออะไรคะ สับปะรด สับปะรดเราพูดว่า ปัวหลัว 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 อ่า ยังไม่หมด ยังไม่หมด เราเก็บอะไรมาอีก อ่า เราเก็บมะละกอ มะละกอ เราจะพูดว่าอะไรไงคะ มู่กัว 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 มะละกอ อ่าต่อไปที่เราเก็บมาก็คือมะพร้าว มะพร้าวพูดว่ายังไงคะในภาษาจีน เยจืเยจืเยจืนะคะมะพร้าวอ่าชนิดต่อไปที่เราเก็บมาก็คือ ส้ม ส้มเราจะพูดว่ายังไงจี้จืจี้จืจี้จือ่าอ่าแล้วอย่างสุดท้ายที่เราเก็บมาก็คือ กล้วยใช่ไหมคะ กล้วยในภาษาจีนเราก็จะพูดว่าเซียงเจียวเซียงเจียวเซียงเจียวอ่ามาถึงจั่วเย่กันแล้วนะคะ จั่วเย่การบ้านนะคะ การบ้านของเรามีอะไรบ้างมาดูกันนะคะอ่าที่เราซื้อให้ไปก็จะมีใบความรู้สองใบนะคะ อยู่ในหน้าที่แปดและเก้านะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ มีตัวภาษาจีนเนาะ แล้วก็พินยินคำอ่านคำแปลให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน มีลำดับขีดให้ดูด้วย แล้วก็ในหน้าที่สิบนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดคัดอักษรจีนค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราซื้อก็จะมีลำดับขีดให้เด็กๆได้ดูด้วยเป็นวิดีโอนะคะ เผื่อมองในใบความรู้ไม่ชัดนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะซีกัวซีกัวแตงโมผิงกัวผิงกัว แอปเปิ้ลเฉาเหมยเฉาเหมย สตรอเบอรี่ชานจูชานจู มังคุดหมังกั่ว หมังกั่ว มะม่วงปัวหลัว ปัวหลัว สับปะรด 木瓜木瓜มะละกอ 椰子椰子มะพร้าว 橘子橘子ส้ม เซียงเจียว เซียงเจียว กล้วย สำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอนำผลไม้ที่เด็กๆช่วยเราซื้อเก็บเนี่ยไปขายที่ตลาดก่อนนะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย。